ไปยกไม้ซอยแล้วเนี่ย สวัสดีครับ จ๊ะเอ๋ สวัสดีครับ อยู่กับดินด่วนสายล่องพิบูลนะครับ โอ้โห เพิ่งดูครับ เพิ่งดู โอ้ รถเสี่ยพล โอ้ กันชนเลสเลยครับ โอ้โห สุดจัด สุดจัด ไอ้ยา เดี๋ยวคนนี้แหละครับ จะเอาล็อกกี้ลงครับ ดูสภาพครับ ดูสภาพ โอ้โห สุดจัดพี่น้อง โอ้ย งามไส้เลยไหมนี่ โอ้โห รถกระบะไถลครับ อุ้ย โอ้โห สภาพหลังฝนตกครับ ก็ยังไงก็ต้องทำให้ได้ครับวันนี้ ต้องเสร็จวันนี้ ต้องเอาให้จบครับวันนี้ โอ้ เอารถไถดึงบ่
มีเชือกบ่ เชือกก้าวได้อยู่ เชือกก้าวได้
โอ้ ระเนระนาดเลยครับ แฉะ เดี๋ยวลองดู ลองถามเสี่ยพลดูก่อน กันชนเท่าไหร่ โอ้ เอ้ย เสี่ย กันชนเท่าไหร่
5,000
กันชน อ๋อ 5,000 ดูครับ กันชน 5,000 น่ะ ซื้อเงินสดครับ แต่ทำอย่างอื่นเนี่ย เซ็นไว้ก่อน ไอ้หยา
สวยงาม
ยับจะนับ โอ้
ไหวอยู่ดิ เรียบร้อยเลยครับ
เนี่ยดูสายหลอนอีกคนครับนี่ครับโอ้ตาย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  ดูสายหลอนอีกคนครับ นี่ครับสายหลอนนะครับเนี่ย อันนี้หลอนจริงครับนี่ไม่ใช่หลอนไม่ใช่หลอนเทียมครับ
โอ้ยอายอากาศ
นี่หลอนจัดนะครับเนี่ยไอ้นี่เนี่ย
เบิ้งหวย
ไอ้ยาเย่ เย่ ยา ยา
โอ้ยมีคนยัง ไอ้วะ
เอามาดูกันว่า มันจะเป็นยังไงจะถลายไปอีกไหม ดูครับพี่น้อง ใช้โดย M9 นะครับ M9000 นะครับลาก ไอ้ประคองตะพ่วงมาไล่นะประคองตะพ่วงมาไล่ บอกเราตะประคองพ่วงมาไล่นะ
น้ำที่ล้างมือก็บ่มีบาด
โอ้บ้านเป็นหลังบ่มีน้ำเตี๋ย
หาอยู่นี่ก็รู้นะ
ก็คงไม่มีอะไรมากครับก็สบายๆครับแค่รถถลายตกแล้วก็ดึงขึ้นเฉยๆนะครับเนี่ย
ย่าโหดว่ามือ
ไอ้หน้าผมมาดึงไปหัวหน้า
นี่หยัง
บ่ได้บ่ได้บ่ได้นะไอ้นะยืดยืดยืดขาดขาดสองเส้นสองทบ
โอ้ยโตเลย
บ่ดึงขึ้นหุ่น
ถอยหลัง
บ่เดี๋ยวเขาดึงเพียงขึ้นไปหุ่นซะก่อนผมยานมันทั้งหนามันอวยมาใส่กับขวานใหม่เมื่อวานนี้อีกกันนะ
ยังที่บ้านไอ้อยากเลี้ยงที่บ้าน
แม่นดึงไปผุนซะก่อนเขาดึงไปผุนซะก่อน โอ้ แฉะครับแฉะ แฉะจะนับเลย วันนี้อยู่หน้าสายงานเดชอุดมครับ กับทีมงานสอแสงทองครับผม แมน เต็มกองครับ เต็มกองครับ จะเดินมาทำไมแล้วมันเละ เปลี่ยนรองเท้า สภาพนี้ไม่ไหวแล้วครับ สงสัยต้องได้ถอดรองเท้าแล้วครับ รองเท้ามีทั้ง 3-4 ชั้นแล้วครับ
ได้เดี๋ยวโผล่มาเนี่ย
ถอยมาถอยมาถอยมาถอยไปถอยไปดึงไป ดึงไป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  โอ้ M9000 ก็ลื่นครับ ดูครับสายหลอนครับ สายหลอนครับหลอนจัด เย้ ยับยับจะดับ เย้ ยับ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  ยับอย่า อย่า เย้ ดีดเหรอดีดเหรอเนี่ยอย่า ยับยับยับ
เฮ้ยกันพลาดกันพลาด
ไปก่อน ไปก่อน
โอ้ วางยาเลยเนาะ
โอ้ย เอาตัวไหนของหลอดอยู่
ว้าย สูง
ว้าย เจ้าเป็นบ้าบ่ล่ะนี่ อยู่ขวดว่าซั่น บ่ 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 ขี้ตม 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 ฟงใส่
โอ้ โอ้ ไปแล้ว โอ้ สองคนทำไมแรงจัง ขนาดคนหนึ่งคุยโทรศัพท์นะครับเนี่ย แรงจัด เปิดหน้าออก
เปิดหน้าออก
จ้า ไอ้ยา โอ้เย่ อร่อยนี่ ยับ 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 เย่ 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 ยา แม่งเอ้ย เตรียมมาละ
ของเสร็จเอาหินลงเลยค่ะ
แหม สายหลอนเนี่ย ไอ้ยา เกิบกู ร้อนหน่อย ร้อนหน่อย เกิบกูอยู่ไส ยับ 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 เมื่อ เอามือ รองเท้ากู กูบ่เห็น ดูมัน ดูมัน มันโยนมา มันโยนมาไหนนี่ เอา โอ้ โอ้ สีเหมือนกันกับดินเลย ชิบหาย สีมันคือกันกับดิน มามารถใครมารถใครมา เออรถแดงรถแดง อ่ะ
ผู้ใดอยู่ข้างตาเอาก่อน
มาดูสิว่า รถคันไหนแรงกว่ากันครับ มาชมกันครับ โอ้สงสัยวันนี้จะได้น่าจะได้เจิมกันชนใหม่นะครับวันนี้เนี่ยกับขี้ดิน <laughs> ยับ
เฮ็ดเองหมู่บ้านนี่ก็บ่เจิมกันต้นไม้นี่ก็ยังบ่เจิมมันเป็นแนวนี้บ่
ยับจะนับ
นี่ราสิได้เจิม เอารถแบบรถไถนะครับรถไถบ่มีทางมา
คุณเอเขาทั้งคุณเอ
น้องเจ้านายทหารลูก
สร้างหัวมันเดี๋ยว บอกกันเฮ็ดกับบ่เฮ็ด เมื่อเอาหันกับบ่เฮ็ด ยักษ์ใหญ่มาอีกแล้วครับคันหนึ่ง อย่า เย่ ขับรถ เอาใบมีดลงไปน้ำเขาเอาใบหนามาให้น้ำอยู่นั่น เออ อย่า อู้ ดูครับนี่ รองเท้าก็ จะเป็นประมาณนี้เลย ยับจะนับเลย ยับ มาไปดูที่เท โอ้ทางเปิดออกก็โอเคน่าจะวิ่งได้แต่ก็น่าจะลื่นอยู่นะครับก็คงไม่ลื่นมาก นะครับ มาแล้วครับคันแรก โอ้ฝนก็ลินแล้วครับช่วงนี้ฝนก็ลินแล้วนะครับ ไม่แน่ว่าวันนี้มันจะเป็นยังไง ก็ฝนลินแล้วครับเนี่ย โอ้ยับ จะนับ มาตรงมาตรงมา ตรงมา โอ้ ไหนล่ะครับแฟนอยู่ไหนครับ โอ้ ยาเต็มตูดเลยดิเต็มตูดเลย ไอ้ยา คันนี้จ่ายครึ่งเที่ยวครับเอากลับครึ่งหนึ่ง เทครึ่งหนึ่งเอากลับครึ่งหนึ่งครับ เดินหน้าไปถอยเข้านี่เนี่ยเดินหน้าไปก็ถอยเข้านี่เนี่ย โอ้ เจ้ย
ไปเลยไปเลยไปแอบมองเงินเขายืนน่ะ
ขึ้นข้างบนเลยบ่มองเขายืนน่ะมองบักเอกยืนน่ะ เออนั่นแหละขึ้นไปยืน ขึ้นไปยืนเลย ยับจะนับ มาคันนี้150ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้บ๊ายบาย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย